โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะที่ผมจีแคครับซึ่งวันนี้จะเล่นมาเล่นเกม Mega Man 6นะก็วันนี้จะเล่นด่านแข่งนะด่านหมาป่านะซึ่งผมก็ขออนุญาตเปลี่ยนการใส่ชิปของ Mega Man นะเพราะว่าผมจะเอาชิปเป็น barrier นะเพราะว่าด่านนี้ต้องแบบ การเยอะมากนะฮะแล้วก็ผมจะใช้ชุดใหม่นะฮะ เพราะชุดใหม่ต้องแบบ มีเยอะแล้วแล้วก็ผมน่าจะไปเก็บถัง E ด้วยด่านแรกที่ผมไปนะย้ำมากนะฮะ แต่ก็ค่อนข้างจะแบบต้องใช้ชุดใหม่นะ ชุดใหม่มันสำคัญนะ ชื่อว่า บิวชาร์ตบิวชาร์ตฟูแฟงบิวชาร์ต ไอ้ข้างหน้าผมไม่แน่ใจนะบิวชาร์ตหรือเปล่า ไม่ใช่น่าจะเป็นริวชาร์ตก็ได้บิวก็ข้างหน้าก็บีไงแล้ว หัวเว่ยมันจากไหนเหรอ นั่นดิบิวเป็นนั่นเปล่าเอา ด้านน้ำแข็งจะมีข้อดีและข้อเสียตามกันมาครับก็ โอ๊ยตัวประกันในด้านนี้นะตัวประกันจะแบบจะเป็นมาป้าแทนนะ ไม่ต้องต้นครับเดินไปเถอะครับ ดูเลือดก็รู้ครับ ดูเลือดก็รู้ครับว่ามันไม่เป็นไรอ่ะ ชุดใหม่มันก็โหดอยู่แล้วนะ ขอนะแต่ว่าไอซีโร่บินซิมผูนี่คืออะไรครับ มันก็เป็น original ของมันนะเพราะว่าผมก็ไปดูคนตั้งชาร์จละ แต่ผมไม่ได้ว่าอะไรมันคืออะไรนะเอ้ยไม่ พุ่งผิดไม่เป็นไรฮะ ขอให้ผ่านครับ ตรงนี้ครับ เดินผิดชีวิตเปลี่ยนนะฮะ โอ้ยซีโร่ ซีโร่ไม่กวนตีน เอาใหม่ครับเอาใหม่ เป็นธรรมดาครับด้านนี้เพราะว่าเรา speed เร็วด้วยไง เอ้ยไม่ได้เหรอแสดงว่ามันไม่ได้เหรอ นึกว่าได้นะ ผมว่ามือต้องเสียงดังแน่เลย ตอนนี้มือผมประคองใกล้ลบลำโพงเพราะว่าผมจะแบบจริงจังละ ชนเลยนั่นแหละ ก็กลัวซีโร่นิดหน่อยนะ คือมันก็รำคาญนิดหน่อยอ่ะ เนี่ย ซีโร่มันก็เกิดทุกที่อ่ะผมไม่ค่อยชอบอ่ะ อยากจะตัดตอนมากแต่ก็แบบทุกคนแบบ แต่ผมไม่รู้ว่าซีโร่แบบอย่างเงี้ยมันแพ้อะไรนะเพราะว่าผมก็ ไม่รู้แพ้อะไรอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะ พุ่งแม่งเลยอย่างเงี้ยแหละ <laughs> โอ้น่าหลอนอ่ะ โอเคซึ่งอาวุธที่จะใช้จะเป็นชุดอาวุธน้ำแข็งนะอยู่ไหนวะ เอ้ยอาวุธน้ำแข็งอยู่ไหนวะ เรายังไม่มีใช่ไหม งั้นเหรอ <laughs> เพิ่งรู้ตัวครับโทษครับ ชุบ ชุบ ชุบเราจะขึ้นอย่างนี้ครับ เราก็ต้องโดดตรงนี้เพราะว่าพวกเอาบาลีพออย่างนี้ไง ฮึสโอเคตรงนี้จะมีตัวประกันแล้วก็ชุดเกราะของ Shadow Armor ส่วนข้านะเออไม่ใช่ส่วนเท้าดิ ชุด Shadow Armor จะมีข้อดีแล้วข้อเสียตามกันมาครับก็อะไรก็มาเฮ้ย โอ๊ยไวรัส ข้อดีข้อของ Shadow Armor ครับโดนน้ำได้ครับไม่เป็นไรครับโดนน้ำได้ ส่วนข้อเสียแล้วก็ ข้อเสียนี่เยอะนะข้อเสียคือไม่สามารถใช้ ความสามารถอาวุธอะไรก็ได้นอกจากดาบแล้วก็การยิงปืนของเขานะ เป็นอาวุธติดตัวของเขาตัวเองนะ แต่ก็จะเป็นไงก็ต้องรอรับชมอ่ะเพราะว่าผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่า มันเป็นยังไงนะฮะ ไม่ เอ้ยไม่ <laughs> เมื่อกี้เห็นไหมนะหนาม ชุบ ส่วนตรงนี้ครับก็ค่อนข้างจะยากสมควรสำหรับผมนะ ถ้าผมมีชุดนี้ผมก็ค่อนข้างสบายอยู่ โอเคไปได้ครับระวังหนามครับตรงกลางระวังหนามนะครับ ตรงนี้ตัวนี้จะแบบจะกลัวตีนิดหน่อยฮะก็ระวังหน่อยฮะ วิวันอัพ โห ถัดไป ตอนนี้ก็ต้องอีกชั้นหนึ่งนะเพราะว่าผมจะใกล้ขึ้นได้ ชุบ ชุบ ขึ้นอย่างนี้เลยชุบเป็นอย่างนี้เลยเย่ข้อดีของชุดนี้แม่งโคตรสบายครับโคตรชิวอะ ชุบ โอ้ยโคตรเจ็บ โอ้ติดอย่างนี้ก็ตายเยอะครับ ผมอยากช่วยเป็นตัวประกันรวดเดียวแล้วขึ้นไปชั้นบอสเลยนะแต่ว่าผมขอตัดต่อตรงนี้แล้วกันเพราะว่าตรงนี้โคตรจะยากนะ แล้วคอยดูการตายของผมแบบเยอะๆแล้วกันนะอีกสักตอนมาให้ทุกคนรู้ว่ากูตายเยอะขนาดนี้ จะมีชีวิตรอดหรือไม่ <laughs> แค่นี้ก็ตายแล้วโอเคเดี๋ยวผมขอตัดต่อไปตอนที่ขึ้นไป5บอสแล้วผมก็จะเก็บพวกม้านะส่วนมากจะอยู่ประมาณซอกซ้ายและซอกขวานะก็ให้5เอาเองนะเพราะอยู่แถวนี้แหละแต่ว่าก็เราต้อง ตายเยอะๆนะฮะโอเคงั้นก็เข้าไปตอนที่ตาเสร็จแล้วกันนะ โอเคครับก็ตอนนี้ผมขึ้นมาเรียบร้อยผมก็ช่วยตัวประกันมาหมดนะฮะด้านซ้ายด้านขวาไม่โคตรยากครับตายเยอะมากแล้วก็บังคับไม่ยากนี่ยากด้วยฮะ การบังคับไอ้นี่ก็ยากเหมือนกันฮะก็ ไปหาบอสเลยดีกว่า ซึ่งบอสตัวนี้มันแพ้ไฟหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิด แต่ผมยังไม่สู้ไฟ <laughs> เดี๋ยวตานะน่าจะไปไฟมั้ง ไฟหรือไม่ก็ไอสลาม แต่ว่าไอตัวฟองๆน้ำเดี๋ยวผมค่อยเพราะมันเล่นยากมาก เดี๋ยวต้องไปดูคนว่ามันพลาดสลามยังไงเดี๋ยวปัญหาตรงนี้แหละ เพราะผมไม่เคยพลาดสลามมาก่อน โอ้ คุณภาพของปืนนี้แรงกันครับ เอาเซ่ มาเซ่ มาเซ่มาเซ่ มาเซ่มาเซ่ โอ้ผมกดน่าจะกดแรงเกินมั้ง ชุบ ว้า Hyper Slash คิกไอแท็กไม่แตกเว้ย ว้า เอาไว้เถอะ อุ้ย อะไร ชุบอื้อ เอื้อเอื้อ โหน้ำเยอะมาก ไม่ตายนะครับ Hyper Slash <laughs> อย่า โอเค ผมน่าจะไปเก็บอีกถัง E หนึ่งถัง แต่ว่าอีกถังหนึ่งนี่มันอยู่อีกด่านหนึ่งหรือเปล่า มันอยู่กับ ด่านแล้ววะ มันอยู่ด่านฟินิกซ์ ถัง E อันหนึ่งอยู่ด่านฟินิกซ์นะ แต่ว่าผมยังไม่ไปนะ แต่ผมจะไปเก็บถัง E ในด่าน ยำหมากนะฮะ ด่านแรกเลยที่เรา ยังไม่ทันอะไรก็เราก็ตายแล้วอะ <laughs> โอเค เราก็ได้ความสามารถของบอสมา แล้วก็ได้ชุดของชาโดว์ของเท้ามานะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บทาง E ด้วยกันนะ เพราะว่าพวกก็กลัวว่า ไม่มีใครรู้ทาง E ไง ทาง E คืออะไร ทาง E คือการเราคือการเพิ่มเลือดครับ แล้วก็ทาง W นะ ทาง W ก็คือการที่เราใช้ skill ของ ความสามารถนั้นๆนะ มันจะมีการแบบจำกัดใช่ไหม แล้วก็ต้องแบบใช้ทาง W คือการเพิ่มให้มันใช้ได้ต่อนะ ย้ำมากนะ เราก็ใช้ชุดใหม่ฮะ แล้วก็ได้ชิปใหม่ด้วย จะไปดูกันว่าชิปอะไร แล้วด้านนี้คือตัวประกันเลยแค่ลูกตัวเดียวนะฮะ เพราะว่าพวกก็ด้านซีโร่ เอาซีโร่มาเล่นด้านนี้นิดหน่อยนะฮะ มาฝึกหน่อย ลำบากนะ โอ้โห นี่คือเล่นด่านหิมะคืออย่างนี้ใช่ไหม ฮะ กูเกือบมองไม่เห็นเนี่ย นี่คือข้อเสียของด่านนี้ของ ไอเชี่ยนี่นะ คือแบบเกือบมองไม่เห็นน่ะ โอ้โหยิงเลยนะ คือเราก็ต้องยิงประมาณนี้แล้วก็นี่คือพุ่งไปข้างหน้าครับโอ้ยข้อความอะไรขึ้นมา โอเคอันนี้ฮะ ชุบ ชาร์จไปครับ นี่ครับ เมื่อกี้เห็นไหมครับผมก็ได้ทางอีมาแล้วแล้วก็ตัวประกันอยู่ฝั่งนี้นะ มันก็จะมึนๆหน่อยเพราะว่ามัน เป็นความสามารถของด่านนี้นะโอเค แล้วก็ ออกครับเราได้ทาง E เรียบร้อยครับ เฮีย นี่คุณกลับมาคุณได้ full recover นะแล้วก็ไอ้นั่นนะไอ ทาง E นะ save เหมือนเดิมครับ Save data yes yes โถ ก็ เราก็ได้เราก็เริ่มสวยๆนะแต่นี้ก็คือกำลังฝึกซีโร่อยู่เพราะว่าซีโร่นี่คือบางกว่า X ซีโร่คือจะไม่ใส่เกราะแต่ damage ของซีโร่จะเยอะกว่าของ X คือการ Hyper Slash นะนี่ครับเราก็ได้มาแล้วครับนี่ครับชิป full นะซึ่งผม สามารถใส่ full recover ได้เลยนะ ฮะ แต่ว่า ผมก็ใส่ไปงั้นแหละเดี๋ยวก็อนาคตเผื่อใช้นะส่วนซีโร่ครับไม่สามารถใช้ได้ครับเพราะว่ายังไม่ อะไรเสร็จนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมค่อยไปเก็บ คน นะฮะก็สามารถไปดูคนอื่นเล่นก็ได้นะคนญี่ปุ่นเขาก็เป็นคนแบบว่าบางคนก็เล่น100 complete ก็มีนะก็ไปหากันเองแล้วกันนะก็ขอบคุณมากสำหรับใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ ตอนนี้ครับเราก็ได้ชุดเท้าเข้ามาต่อไปเราจะ ต่อ part หน้าผมน่าจะไปด่าน นี่ก่อนนะไอฟองน้ำก่อนนะ ผมเคลียร์เสร็จแล้วเหลือแค่ไปฟองน้ำส่วนมิติผมเดี๋ยวผมค่อยไปทำอีก part หนึ่งนะโอเค See you again นะครับ Goodbye แล้วเจอกันใหม่ชาติหน้านะจ๊ะข้าพเจ้าติดตัวจ้ะ